โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม Qr Game ในเกม nightcrow กันอีก เช่นเคยนะครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สาม ที่เราเข้ามานะครับผม เป็น อี พี อี พี นี้ต่อจาก อี พี ที่แล้ว จากสายฟรี สายเติม สายบวกดวงนะครับ สาย ขอขออภัย สายฟรี สายเติมน้อย สายบวกดวง บวกบวกดวงนะครับผม ที่จะต้องรู้นะครับ สิ่งแรกที่เราทำวันแรก อ่า สิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนนั่นก็คือ quest รายวันนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ quest รายวัน มันดีตรงนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะบวกตามนี้เลยนะครับผม ซึ่งอีกเวลาเราไปฟาร์มเราก็จะได้ อี พี เพิ่มขึ้นมานะครับผม จาก passive ของ quest รายวันนะฮะ อืม ตอนนี้ผมก็ไล่ทำ quest รายวันหมดละ คือผมรับได้สูงสุดอยู่ตอนที่ประมาณ สิบ สิบหกถึงสิบแปด quest ต่อวันนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ กดรับนะครับผม อืม แล้วเราไปดูประโยชน์ของ quest รายวันนะครับ วัดไปที่เหรียญสนับสนุน จะท้าความอีกสักนิดนะครับผม เพื่อให้เพื่อนๆที่ว่ายังยังงงๆอยู่ได้เข้าใจนะครับว่าสายฟรีสายเติมน้อยอย่างเรา สิ่งที่เราจะต้องทำ สิ่งที่เราควรจะทำ เก็บแต้มสนับสนุนมาทำนะฮะ ก็คือสิ่งนี้นะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรในการคราฟอุปกรณ์เครื่องร่อนนะครับผม แล้วเพื่อนๆไปดูนะฮะ ไปดูในตลาด ตัวนี้แลกที่ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับ แล้วเราผมจะพาไปดูในตลาด เครื่องร่อน เพื่อนๆดูกล่องนะฮะดูราคากล่องเครื่องร่อน สีม่วง หนึ่งหมื่นเก้าพัน เพชรนะครับแล้วดูเครื่องร่อนสีฟ้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแล้วเพื่อนๆเข้าไปดู มันจะสูงสุดได้แค่สีฟ้านะครับผมแล้วก็สีขาว แต่ เพื่อนๆดูสีม่วง ซึ่งอันนี้อย่าพลาดนะครับผมถ้าพลาดนี่คือ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะฮะอันนี้การันตีสีเขียวขึ้นไปนะครับผมแล้วเรามีสิทธิ์ได้สีม่วงอ่าแล้วเพื่อนๆดูสีม่วง อี พี เพิ่มขึ้นมา สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วเราได้ อ่าตรงเนี้ยสามารถ เราสามารถค้างกลางอากาศได้พุ่งได้ ถลาได้ซึ่งมันดีมากนะครับผม อย่างเนี้ยอย่างตัวเนี้ย อี พี สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน ลด damage พี วี อี ห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณฟื้นฟูอีกเจ็ดนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ perfect มากเลยนะฮะสำหรับสายฟรีอย่างเรานะสายเติมน้อยนะฮะแล้วก็สายบวกดวงนะครับผม ซึ่ง สิ่งที่ผมไม่อยากได้ก็คืออันนี้ครับผม คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเพื่อน อี พี สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ critical บวกสิบ damage critical บวกสิบห้าแล้วก็แม่นยำบวกอีกสี่ซึ่งผมไม่ค่อยอยากได้อันนี้เลยอ่ะเพื่อนๆเอาตรงๆเลยนะผมไม่ค่อยอยากได้เลยนะครับหยอกหยอกหยอกครับหยอกหยอกเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ ดูฮะ แต่ละอันครับเพื่อนๆอันเนี้ย อันนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่เลยครับ damage damage สองเท่าบวกสิบกับความแม่นยำบวกอีกหกนะฮะ แล้วก็ damage เพิ่มเติม บวกอีกสี่มันไม่ผมไม่ค่อยอยากได้เลยนะอันเนี้ยไม่ค่อยอยากได้เลยตรงๆ ขอโทษ <laughs> หยอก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 อีกแล้ว อันนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากได้แล้วเออแต่อันนี้ความแม่นยำเจ็ด อืม อี พี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เอาเรื่องนะครับเพื่อนๆ เอาเรื่องเอาเรื่อง เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่นะ เอาเรื่องอันนี้เอาเรื่อง ความแม่นยำบวกเจ็ดนะครับผม อี พี บวกตั้ง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ฝั่งนี้ อี พี บวก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เลยเพื่อนๆไม่ค่อยอยากได้เลยอ่ะเพื่อนๆนะ ฮะดูฮะ อันนี้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าอันนี้ อันนี้ อี พี บวกเยอะสุด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับ อันนี้นะฮะ อี พี บวกเยอะมาก แต่ใจผมเนี่ย อยาก เนี่ยผมไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่ความแม่นยำอะไรพวกนี้ไม่ค่อยอยากได้เลยครับเอาตรง อ่ะโอเคนอก หยอกๆเพื่อนๆนะครับผมโอเค ถึงเวลาที่เราจะ ทำสิ่งนั้นแล้ว เพื่อนมาดูนะฮะ ซึ่งผมไปแลกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูนะแลกอะไรนะฮะ นี่ครับเหรียญสนับสนุน เออผมลืมเอาอันนี้ราคา อันนี้ให้ดูเนี่ยนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยแต้มเพื่อนๆเก็บ สี่พันห้าร้อย แต้มเพื่อนๆก็มาแลกสามเหรียญนี้นะครับผม แล้วเพื่อนๆมาดูตรงนี้ เตรียมครบแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆมาดูนะ ราคา หมื่นสองพัน นะฮะ หมื่นสองพันสามร้อย เพชรนะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆดูถ้าเกิดเพื่อนๆ drop ได้แบบไม่ติดล็อกนะฮะเพื่อนๆเอามาวางขายถูกกว่านี้สักหน่อยผมว่าเพื่อนๆขายออกอะเพื่อนๆนะ โอ้โห ไม่รู้จะ แพงไปไหนอะเพื่อนๆโอ้โหแพงจริงไม่รู้จะแพงไปไหน อ่ะ นอกเรื่องมาเยอะแล้ว อ่าครับเพื่อนๆ เฮ้ยไม่ใช่ เป็นไงวะ เครื่องร่อนอ่ะ นี่นะครับ ปั๊บ สร้างมาเรียบร้อยครับเพื่อนๆ จริงๆช่วงเวลานี้มันก็ไม่ค่อย สักเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ ดองไว้ก่อนนะดองไว้ก่อน เรายัง เฮ้ย อย่าลืม เพื่อนๆ ต่อวันนะครับเพื่อนๆอย่ามาลืมเอาแต้มสนับสนุนอ่าแต้มวอลอ่าแต้มสนามรบนะครับ มาซื้อ พวกหิน นี้ไว้นะครับผม นี่ก็ค่อนข้างแพง อันนี้ ก็เพิ่มแม่นยำ เพิ่มป้องกันนะครับผม นี่ก็ป้องกันห้านะครับนานสิบนาที ก็สำหรับ เอา เพื่อไปผ่าน quest นะครับที่ quest ยากๆนะครับก็เพื่อนๆก็มาซื้อพวกนี้เอาไปใช้งานได้นะฮะ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ เรามาร่วมเป็นสักขีพยาน ในการเดินทางของแอดตัวน้อยนะครับผม assassin ตัวน้อยนะตอนนี้ยังเป็น rogue อยู่นะครับผม กับการจะ สร้างตำนานเปิดปีก ม่วง ก่อนเราจะไปเปิดนะครับเราต้องทำพิธีก่อนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อืม เลือกเลือก ปีกม่วงเข้ามาเลือกปีกม่วงเข้ามา อืม ปีกม่วงจงมา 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 โมกะกลังอัวปิงดีปีกม่วงจงมาโมกะกลังอัวปิงดีปีกม่วงจงมาโมกะกลังปีกม่วง โมกะกลัง อัวปิงดีปีกม่วงจงมา ไป ปีกม่วงจงมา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  ปีก ม่วงจง จงจง จง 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 มา โอ้ขาวไอเล่ เฮ้ย อย่างวะ โอ้โห จบแล้วชีวิต ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม ไม่มากก็น้อยเราหวังเพื่อนๆจะไม่เกลืออย่างกับผมแล้ว เออหัวใจสลาย สวัสดีครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผมเพื่อนๆเออ ไปเก็บต่อ